สี่ดอกมีกี่ดอกงามครับ จุ่มครับ บ่ได้เอาสอดมานำครับธรรมดาก็เอาใส่ดอก คู่ครับ งามนะครับ เอ้ยเลยครับ กำลังวัยรุ่นอยู่เลยครับ เห็ดแดงกอหนาราชาของเห็ดแดงครับ ดอกงามขนาดนี้ครับ เห็ดหลังไข่ครับ หาหกดอกเห็ดละโงกขาวพราวเสน่ห์ครับผมอยู่ในฟังหวยเอายากจากครับ ละโงกเหลืองเรืองรองครับผมสวยๆป้าตัวครับ เห็ด สวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านครับไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจอห์นทองเก็บเพชรครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม มือกับเป็นเสาร์ของวันที่10 เดือนมิถุนายนพศ2567ครับ พิกัดนั่นก็คือป่าโนนทองหมู่3ตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลราชธานีครับ หมายแรกของเขาครับพ่อพี่น้องเขาจะอันขึ้นผู้ลินใหม่ครับ มาดูกันเมื่อครับพ่อพี่น้องว่าอยู่ในผู้ลินใหม่นี่จะมีเฮ็ดหยังเกิดพ่อได้เก็บแน่ไอ้สิมันบ่ครับสิจบอยู่หมายเดียวบ่ เชิญพ่อพี่น้องที่ตามรับชมครับ หมูแรกแหกหมานครับเห็ดละโงกเหลืองบานก็มีตูมก็มีไข่ก็มีครับ สวยๆเลยครับ งามงามครับ เดี๋ยวที่จะอยู่ในป่าอันนั้นครับ คือหมดแดงครับไข่ก็มีเลยครับ ละโงกเหลืองสวยๆเลยครับ หนึ่งกับพริกข้าวเกลือขนาดนะครับ เอาเห็ดเสือก็ได้ครับพอดีครับสำนีเห็ดเสือกับบ่แก่กับบ่อ่อนพอดีครับ กับนี่ ตัด ตีนเห็ดนี่เห็ดจังสีเลยครับนี่ เอาจัง มันจังสีบ่มุนครับ หนึ่งแล้วข้าวพริกข้าวเกลือไข่หุ่นครับไข่หุ่นครับไข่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 ครับ มันมันครับมันมันครับ ไข่เห็ดละโงกเหลืองครับ นี่แหละครับ ถามไข่ครับ นี่บ่ครับ คือสิเบิดแล้วคือครับ งามเลยครับ ตามด้วยเห็ดเผิงคุณตันครับ ดอกเดียวบัวเดียวแล่ครับโอ้ยดอกตุ่มๆงามเลยครับนี่แหละครับ งามเฮงครับ มาลุ้นว่า เราจะมาทำไรครับวันนี้ครับ ไปต่อครับ สี่ดอกนี่กี่ดอกงามครับ จุ่มมันอยู่ครับ มาลุ้นครับพี่น้องว่าสิหวานทำไมครับมันนี้ ตุ่มๆสวยๆเลยครับ มาลุ้นว่าทั้งผู้เรียนใหม่ เราจะจบอยู่ไม้เดียวบ่ครับ ครับพี่น้องพ่อเห็ดผอครับ เห็ดผอครับโอ้ยดอกงามๆนะครับ เดี๋ยวเอาใส่ถุงไว้ครับยามเพิ่นไปเลิกครับเห็ดละโงกครับนะ ทั้งผีก็มีครับพี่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 ทั้งผีครับ เห็ดเผาะครับนั่น เป็นบ่แม่นนี่ครับ นี่ นะครับ สวยๆเลยครับ งามเหมือนกันครับ จอเดินทองมีคนมาเก็บเห็ดนำมาเด้อครับคู่มือนี่บ่ได้เก็บผู้เดียวคือปีกายปีก่อนนี่เด้อครับ เพิ่นมาท่านกล้าออกกล้องอยู่ครับเพิ่นยังอยากอายอยู่ อ้ายดอกงามขนาดนี้ครับ หลังนี้ดีแกงสุดยอดเลยครับ อ้ายครับ บ่ได้เอาสอดมานำครับธรรมดาก็เอาใส่อยู่ดอก โอ้ยตัวนี้มันฝ่ายไว้ครับตกแห้งมาจากตัวนี้ที่ครับ <coughs> อยู่แบบโอ้ยครับผู้เดียวคนน่ะ คุณน่ะ อุ้ย สุดยอดเลยครับ แกงครับ แม่ละมากขนาดครับเพชร เห็ดพอนี่ ยำแซ่บแล้วว่ายำง่ายแล้ววะ นี่ครับนี่ ทีละครับนะ บ่กล้าเอาใส่ในอันนะครับต้องเอาใส่ถุงเลยจังสิเอาใส่ในไอ้กระตาครับยัน ไปแล้วครับ โอ้ยดอกกำลังน้อยๆอยู่ครับยังบ่ทันใหญ่อยู่ครับ ครับ นี่เหงา หญ้าครับ บ่ได้เอาสอดมานำครับ งามเลยครับ เฮ้ยเสียที่แต่บ่ได้เอาสอดมานำครับ ลืมครับ มาเด็กปวดที่ละ นะครับ สาวเหล่บ้านป้าครับ เกิดได้เด้อครับ จะเกิดห้างขนาดครับโอ้ยพี่น้อง ที่ละใต้สกอร์เพิ่นนี่ครับ เป็นดอก เห็ดที่แข็งเลยครับเห็ดไอ้ หลังแหล่นี่ครับ แต่ยังเกินห่างๆอยู่ครับ ผู้ใดจะขึ้นมาผู้ดินใหม่ก็พิจารณาเด้อครับ ธรรมดาขันเห็ดหลังผู้ดินใหม่เกิดเนี่ยจะไม่เป็นอย่างสีครับ ทางหน้ามีอยู่ครับดอกหนึงครับ นี่ก็ดอกงามๆกันครับ กันเป็นเห็ดชนิดอื่นนี่เพิ่นจะว่าอะไรครับนี่เป็นเห็ดไอ้ หลังแหล่ครับ มันได้เห็ดให้มันงามครับ ดอกแข็งดีทางหน้าดอกตุ้มครับ ดอกตุ้มๆสวยๆเลยครับ ธรรมดาเพิ่นจะออกเป็นหมู่เป็นกองเลยครับ เห็ดแปลกครับปีนบ่ว่าจะเห็ดอิหยังกันเลยก็แล้วแต่ออกกับพิษกับปอยครับ ไปต่อครับ เห็ดพอหนังครับ ในภูดินใหม่เนี่ยเห็ดบ่ทันเกิดเด้อครับ ซ้ำบ่เกิดแล้วครับเฮาพ้อซ้ำนี่นึงครับ ธรรมดานั่นเกิดนี่เพิ่นจะบ่เป็นจังซี่หรอกครับ บริเวณแถวๆนี้ เป็นดงเห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกขาวเบิดครับ เกิดแถวๆนี้ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันเกิดครับ ไปต่อครับ เห็ดเผาะครับ ลงจากภูดินใหม่เนี่ยเราจะไปไอ้แก่งมันปลาด้วยครับ แล้วก็โค้งไปทางไอ้หนองทม สอดไปทางห้องปูตาครับ แม่บ้านจ่อยโนนทองครับบ่ทันกล้าสู่หนาอยู่ครับนี่ ลีหนาปั้นดินครับ ฝนตกฮะเพิ่นครับ มีแต่ดอกเลยครับบัดนี้ นี่ครับ ดอกใหญ่ดีแห้งขนาดเลย เห็ดเผาะ เพิ่นก็ค่อนข้างอยากจะมีดอกแก่แน่แล้วล่ะครับ แต่ว่ากะทั้งในบ่ทันถึงกับขนาดดำอยู่ครับ กรอบอาหารได้อยู่ครับส่ำนี้ จุดนี้ก็สองดอกครับ บ่ได้เอาซ้อนมานำนะครับ มื้อเช้ามาแต่เดิกโพด ฟ้าวแฮงลืม ครับ อยู่เทิงภูดินใหม่ครับพ่อพี่น้อง เฮากะได้เห็ดส่ำนี่แหละครับ เห็ดยังบ่ทันเกิดครับ เห็ดเผาะเฮาก็ได้ถ้วยหนึ่งนี่แหละครับ บางช็อตก็บ่ได้ถ่ายให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งครับ เก็บเห็ดเผาะก็ได้ เพราะว่ามันถ่ายทำยากครับ บาดนี้เฮาจะไปแก่งมันปลา สอดไปหนองทม ไปห้องปูตาครับ จังโค้งขึ้นไปพุ่นแล้วครับ พระลานปราสาทหม่องเฮาจอดรถพุ่นครับ มาลุ้นว่าจากนี้ไปเฮาจะหมานบ่ครับ เฮาจะได้พอเต็มตาบ่ครับมื้อนี้ พี่น้อง ตอนนี้เฮากะมาฮอดไอ้แก่งมันปลาเนาะครับ จะมีน้ำไหลใสเย็นจังซี่แหละครับ เฮาได้เก็บได้พัก กินข้าวเซามีแฮงครับ เพื่อบาดเฮาจะไปไอ้หนองทมเนาะครับ ตอนนี้เฮาก็จะหาเห็ดในแก่งมันปลาก่อนครับ มันสิหมานบ่ กำลังกินข้าวกำลังเซาครับ ปล่อยให้แม่บ้านมันกินครับ มาลุ้นว่าเห็ดในแก่งมันปลาเนี่ยจะมีหยัง มีเห็ดหยังเกิดครับ เพราะว่าเห็ดก็ยังเกิดห่างอยู่ครับ บ่สู้โซนใกล้บ้านเด้อครับ ถ้าผู้ใดมาหาเห็ดกะเข้าโซนใกล้บ้านดีกว่าครับ ที่จ่อยโนนทองเลาะป่าอย่างลักษณะนี้บ่แม่นหยังครับ เพื่อให้ FC นั่นได้ฮู้ได้เห็นนำว่าโซนเห็ดแต่ละหม่องนี่เห็ดเกิดบ่ ได้เห็ดอิหยังแหน่ พอได้ FC ได้ฮู้นำเพื่ออยากมาเก็บเห็ดนะครับ ในหลังภูลิ้นไม้นั้น ก็ขออนุญาตแนะนำครับ ว่าอย่าสิต้นฝ่าวมาเก็บเด้อครับอย่าฝ่าวขึ้นมาเพราะว่ามันสิฟ้าวครับ ไปต่อครับ มาพ้อเห็ดแล้วครับ เป็นเห็ดสบนกแขกครับให้พี่น้อง เป็นหมู่เลยครับ อยู่ตรงแถวนี้ เป็นเดินเลยครับ ภาษา บางท้องถิ่นเขาเอิ้นเห็ดปวกสีสมครับ เป็นเดินออกไปเลยครับ มาลุ้นครับบานนี้ ไปเก็บแล้วเขาจะได้หลายส่ำใดครับ เพราะเพิ่นเห็ดเป็นเห็ดค่อนข้างจะดอกน้อยครับ สวยเลยครับ เอ้ยครับ งามเลยครับ เพื่อจะแกงนี่ที่มีรสชาติหวานนะครับหวานคือกันละกับเห็ดปวกคนบางท้องถิ่นเอิ้นเห็ดปวกสีสมหมดนะครับ เป็นหมู่อยู่ครับ งามเลยครับ ทางพี่ครับทางพี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ เป็นเดินอยู่ครับในจุดๆนี้ครับ เก็บง่ายครับ สวยๆเลยครับ มกกระแสบด้วยกันครับ มันจะเหลือจะดอกงามๆมั้งครับ ครับ ล้างง่ายเลยครับ ดอกมันแข็งดีครับ ตัวครับ เห็ดแดงกอครับ อู้ดอกงามขนาดนี้ครับ เห็ดแดงกอครับเห็ดแดงกอนะราชาของเห็ดแดงครับเปิดพุ่นนะครับทางนี้มีอีกครับนี่ ดอกสวยๆเลยครับสวยๆเลยครับ ใช่ครับ เขาคู่ครับ งามเลยครับ โอ้ขาหยาวเพียงครับ ขาซ้ำครับ ข้างหลังนี้ครับ ครับ สวยๆเลยครับ ตัวนี้กอชี่นะครับนี่ แดงกอชี่ครับทั้งขางมันจะเป็นขาวๆนี่ครับนั่นแหละแดงกอชี่เขาเอิ้นครับ นี่ดอกนึงครับ เอ้ย ปิ่งป่นก็แซ่บกันเด้อครับ ตุ่มที่สวยมันเลยครับ นะครับ เอ้ย เห็ดแดงก่อหนา ราชาของเห็ดแดงครับ นี่ครับ กำลังเกิดครับ โอ้ย กำลังเป็นตุ่มๆ มันเลยครับ สวยๆ เลยครับ กำลังแกงแซ่บๆ เลยครับ นี่ครับ โอ้ย ขาถูกตัดออกไปครึ่งหนึ่งยังครับ ตุ่มๆ เหมือนกันครับ ทางไหนครับ ดอกนึงครับ สวยๆ เลยครับ อุ้ย เห็นครับ งามๆ เลยครับ กระตาเฮาครับ ดุนๆ ครับ ว่าจะมาส่ำใดครับมื้อนี้ นี่แหละครับ แดงกอกันครับ เบิ่มเทิมเลยครับ โอ้ย พุ่นนะครับ ดอกบักไงนะครับ ปิ้งป่นหอมหอมเลยครับ อยู่นี่ครับ ดอกนึงครับ นี่ นี่ครับ แหม สวยๆ เลยครับ อยู่พุ่นครับ ดอกนึงครับ พุ่น สวยๆ เลยครับ งามๆ เลยครับ เฮ้ย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหนองทมแล้วครับ ย้ายมาเรื่อยๆ ครับ มาลุ้นว่าในหนองทมนี่เฮาจะพ้อเห็ดอิหยังแหน่ครับ ไปต่อครับ เห็ดเผิ้งคุณตันครับ ดอกสวยๆ งามๆ นะครับ เอ้ย เก็บนี่แหละใต้สกอพันธุ์ซี่ๆ นะครับ ตัดออกนี่ขามันจะเหลืองจังซี่ครับ ทางเทิงเห็ดอีกที่สามดอกครับ ตุ้ม นี่ก็สามดอกครับ ตุ่มๆ สวยๆ เลยครับ กำลังวัยรุ่นอยู่เลยครับ เอ้ย งามๆ เลยครับ เนี่ยไปทางบนเห็นอีกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ดอกตูมๆ เลยครับ นี่ นี่ครับ อ้าย รุ่นจิ๋วทั้งปุ่นเนี่ยเห็นอยู่ครับ โอ้ยครับ สวยๆ เลยครับ นาง พอดีแกงแซ่บครับ นี่ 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 ทั้งเทิงอีกครับ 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 สวยๆ เลยครับผม อุ้ย ครับ ครับ ดอกนึงครับ งามๆ เลยครับ ครับ ตอนนี้เฮาก็ย้ายหมายมาอันห้องผู้ตาเด้อครับ เห็ดเกิดห่างครับ ธรรมดาถ้าเพิ่นได้เกิดหนานี่เฮาเก็บอยู่ในจุดจุดเดียวกันอาจจะกลับได้ครับ แต่นี่เห็ดเกิดห่างครับ เห็ดแดงกอหนา ราชาของเห็ดแดงครับ ดอกงามขนาดเลยครับ สวยๆเลยครับ ข้างหน้ามีดอกหนึ่งครับ ตัวนั้นดอกใหญ่ครับ ตัวนี้ดอกโรยไปครึ่งหนึ่งครับ เหมือนกันครับ ประกอบอาหารได้อยู่ครับ ส่ำนี้ครับ เห็ดเผิ้งข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้าหัวหยองเขาเอิ้นครับ นั่น สวยๆกันครับ เห็ดขาวดินครับ เห็ดตุ๊ปุอยู่ครับ ดอกงามๆนะครับ เห็ดหลังไข่ครับ ดอกเดียวโดดๆครับ โอ้ย ขาขาดซ้ำครับ เสียดายเด้ บ่เป็นหยังครับ เอาปิ้งป่นครับ หอมหอม เห็ดหลังไข่นี่ไปแกงนี่จะบ่เป็นตากินปานใดเด้อครับ มันจืดครับ มีตั้งแต่ปิ้งป่นครับ ไปต่อครับ พอแล้วครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้คือสิโรยแล้วครับ เห็ดกอแดงชีครับ อยู่ดอกเดียวโดดๆครับ ฝนตกแฮงคักหลายเมื่อวานเนี่ยครับ เห็ดก็เลยโรย เห็ดนี่จะเกิดโซนอยู่ใกล้บ้านเด้อครับ ไปต่อครับ ห้าหกดอก เห็ดละโงกขาวพราวเสน่ห์ครับผม อยู่ในฝั่งห้วยเอายากยากครับ เอาตัวลุมก่อนครับนี่ ดอกตุ้มๆสวยๆเลยครับ ทีละครับ ครับ มันๆครับ มันๆ ก็สิว่างจังไหนเนาะครับ โทษได้หลายเด้อครับ สิว่างในลักษณะนี้ สีสวยครับ ดอกเดียวก่อนครับ อุ้ย อุ้ย งามๆเลยครับ อุ้ย ตัวครับ งามๆครับ งามๆครับ มาลุ้นว่าจะพ้อจังซี่อีกบ่ครับ ซ้ำจะพ้อครับ ย่างยกขาล่าครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ ดอกโงกขาวพราวเสน่ห์เลยครับ ลุ้นนะครับ บาดนี้ ไปให้พอแล้วครับ อุ้ย ดอกใหญ่นะครับ เฮ้ย เห็ดเผาะหนังนะครับนี่ ตอนนี้เขาย้ายขึ้นมาฮอดไอ้พระลานปราสาทเลยเด้อครับ คือแม่นครับนี่ บ่ได้สอดมันนะครับ จังว่ามัน ตัวนี้เป็นเห็ดเผาะฝ้ายครับนี่ ในลักษณะนี้ ตัวนี้เห็ดเผาะหนังครับ แม่นเบิดครับ นี่ก็แม่นครับ ฝนมันตกชะล้างลงก็เลยเฮ็ดให้เฮาเห็นง่ายครับ ฝนตกแฮงเมื่อวานนี่ครับ ไปแล้วครับนี่ แตกครับตัวนี้ ได้มันดอกนี่นะครับ ฝนตกลงมาแนมเห็นง่ายครับ เสียที่ที่ห้อยเคลียร์ก่อนน่ะก็มีครับ พี่ครับ เนี่ยเห็นง่ายเลยครับ พุ่นอยู่ครับ ดอกหนึ่งครับ อยู่ที่หลืบหินครับ ลักษณะของเพิ่นอยู่ครับ บ่ได้เอาสอนมานำอย่างลำบากเนี่ยครับ สองดอกตัวนี้ ครับ พ้ออีกนะครับ เห็ดแดงกอครับ โอ้ย งามเลยครับ กำลังพ่นขึ้นจากขี้ดินใหม่ๆครับ ทางหน้าเนี่ยไปเห็นอีกแล้วครับ พุ่นอยู่พุ่น ดอกหนึ่งคือกันครับ ตรงนั้น สวยๆเลยครับ เอ้ย ตัดขาขาดซ้ำครับ บ่หยังครับ พุ่นครับ ดอกหนึ่งครับ แนมไปเห็นอีกแล้วครับ เอ้ยครับ ดอกตุ้มๆที่สวยมันเลยครับผม นะครับ สวยๆเลยครับ ทางหน้าเห็นนี่ผมครับ เป็นสอง อุ้ยครับ สองดอกครับ เจอนี่ครับ เอาดอกนี้ก่อนเนาะครับ กอแดงแกงหวานครับผม พุ่นครับ ดอกหนึ่งอยู่พุ่นครับ สวยๆเลยครับ พุ่นนะครับ อยู่พุ่นครับ ดอกหนึ่งพุ่นมานี่ อยู่ในเงาไม้ครับ บ่รอดตาวัยรุ่นคือเก่า สองดอกพุ่นตัวครับ แนมมาไว้มันดอกเดียวครับ อุ้ย ครับ นี่แหละครับ บ่รอดตาวัยรุ่น งามเลยครับ เออครับ ดอกตุ้มๆที่สวยเลยครับ สองดอกครับผม ทางหน้าเห็นอีกครับ ดอกหนึ่งครับ งามเหมือนกันครับ สวยๆเลยครับ ตอนนี้เฮาย้ายหมายมาไต่พระลานห้องโบกเด้อครับ เห็ดเฮาก็กำลังได้เครื่องตาครับ บ้านเฮามาพ้อเห็ดแล้วครับนี่ เป็นเห็ดองค์นกครับสองดอกครับ สองดอกแรกแห้งมันอยู่ในไต่พระลานห้องโบกครับ หนามีครับดอกนึงครับ ดอกตูมมันบานนี่ เห็ดป่าน้ำทองก็ออกทั่วไปแหล้วครับแต่หากออกยังบ่ทันทันทีเขายังออกห่างอยู่ครับ โอ้เห็ดอุ่งนกครับ อ้าวตัวนี้ ดอกเพิ่นอยากโรยแล้วครับบ่เอาดอกครับ เอาดอกนี้ครับ เห็ดผึ่งตีนเต่าครับ แกงหวานครับเห็ดผึ่งตีนเต่าเนี่ยครับ ขาเพิ่นจะสั่นเนาะครับว่าเห็ดผึ่งตีนเต่าทั้งปุ่นมีดอกหนึงครับบ่เอาหยากครับในเครือเขืองครับ โอ้อยู่ในสีแขบแห้งครับ เห็ดองค์นกกันครับ ดอกสีสวยเลยครับ ใส่ตะกอขาวจนพูนอยู่ครับ นะครับ ไปต่อครับอื้อครับ เห็ดกออ้าวครับ อู้ขายาวอัดลาดอยู่ครับ หอมหอมเลยครับเห็ดอันนี้ครับ หอมกว่าเห็ดกอ แดงไงครับนี่ครับอีกดอกหนึงครับ เฮ้ยหันดอกแรกของปีครับเห็ดกออ้าวนี่นี่ไปทางนี้อีกครับนี่สามดอกเลยครับชุดนี้สี่อยู่พุ่นครับ เอ้ยปิ่งป่นก็หอมกว่าเห็ดแดงกอหนาเลยครับนี่ ครับสองดอกตรงนี้ครับ พุ่นอีกครับดอกนึงอยู่พุ่นครับ สวยๆเลยครับ พี่ครับ โอ้ตัวนี้โรยครับโรยแล้ว มาเลยครับเอาไปเป็นเสื้อต่อไปครับ เฮ้ยครับ นี่ดอกตุ้มๆครับ ตุ้มๆสวยๆเลยครับ ทางนั้นเนี่ยไปเห็ดผึ่งตีนเต้าครับบัดนี้ เห็ดผึ่งตีนเต้าครับนี่แหละครับลักษณะของเพิ่นอยู่ครับ คนเอิ้นเห็ดผึ่งเตี้ยครับนะครับ แกงหวานดีเลยครับ เห็ดแดงก้อน้อยครับ ละโงกเหลืองเรืองรองครับผมสวยๆเลยครับ งามครับงามครับ ดอกตุ้มๆงามๆเลย มาลุ้นว่าเขาจะพออยู่บ่ครับ ตามเห็ดอุ้งนกครับ สวยๆกันครับ ปลาตัวครับ เห็ดละโงกเหลืองครับ อยู่ดอกเดียวโดดๆครับ ดอกเดียวบ่เดียวเลยดอกงามขนาดเลยครับ อุ้ยครับ จะได้จังบ่อยู่เป็นหมู่เป็นกองบ่เหงาบ่น้อ เห็ดแดงครับ อ้าวสกอขาดซ้ำบ่เป็นหยังครับ แกงที่คือย่านน้ำเย็นตาโฟนะครับแซ่บเลยครับ เห็ดเผิงน้ำอ้อยครับ เจ้าน้ำทองจะบ่ค่อยเคลียร์เห็ดเลยครับ เพราะว่าย่านมันไหวครับ ไม่นักเลยนะจะเคลียร์ครับ ขณะนี้ไปเห็นเห็ดแดงครับ สวยๆกันครับ ดอกสวยๆกันครับ ดอกใหญ่ปานว่าเห็ดแดงกอหนาครับคุณ เห็ดเผิงครับ งามขนาดเลยครับ ไปแล้วครับ หลวงหันนี่ก็พ่อ FC เพิ่นครับเพิ่นทักทายก็ขอบคุณหลายครับ ที่บ่รังเกียจจอนันทองที่ทักทายถามข่าวๆกันครับ อีครับ งามขนาดครับเห็ดผึ่งแดงขาสันครับแกงหวานทีเด้อครับนี่ แซ่บแซ่บครับ เสียที่เดี๋ยวเพิ่นจะเกิดห้างแน่ ห้างย้อนทำไมน้ำก้นเขาก็บ่จักครับเพราะว่าเฮาไปหลายหมายจังค่อยมานี่ ไปหลายหมายก็เพื่อว่าอยากให้ พี่น้อง FC เพิ่นได้ฮู้สถานที่นํครับ ว่าป่าโนนทองจุดใดเป็นจุดใดแน่ครับ ไปแล้วมันสิเป็นลูกโซ่ไปแบบใด เห็ดขาวดินครับ สวยๆเลยครับ ดอกใหญ่ หนาดีแห้งขนาดเลยครับ เห็ดขาวดินครับ งามเลยครับ ดอกกำลังพอดีแกงครับตำนี้ครับ กะคงสมควรแก่เวลาแล้วครับพ่อพี่น้องในการเก็บเห็ดของเฮามื้อนี้ ก็ขอบคุณพื้นป่าขอบคุณธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์เฮ็ดให้เฮ็ดได้เกิดเพราะเฮาได้เก็บกัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมจอยนันทองครับ ขอบคุณครับที่เมตตา มาสรุปผลงานของเฮาครับพ่อพี่น้องว่าเฮาได้สั้นใดครับ เขาก็ได้4 ส่วน 5ของกระต่ายดอกครับพ่อพี่น้องได้เฮ็ดงานมีดอกมื้อนี้ มื้ออื่นจักถือโซนไหนยังบ่ทันฮู้ครับ บางที่คันติดภารกิจ ก็อาจจะบ่ได้มาหรือว่าได้มาก็ยังบ่ทันฮู้ครับ ฝากเป็นกำลังใจไปเรื่อยๆครับสำหรับพ่อพี่น้องที่คิดอยากจะมาหาเห็ดครับ ก็ออกไปทั่วอยู่หรอกครับ แต่ก็ออก ยังบ่ทันหนาอยู่ครับ กับมาเก็บกับคงจะพอได้เก็บอยู่ดอกครับ ครับ พ่อพี่น้องมักนำบ่ครับ จ่อยโนนทองเก็บเห็ดให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งกันครับ ก่อนอื่นกะต้องขอขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ ที่เข้ามารับชมจ่อยโนนทองครับ ขอบคุณครับที่ความอุปการะเมตตากับจ่อยโนนทองคนนี้ครับ มักนำบ่ครับ คันมักก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับจ่อยโนนทองนำเด้อครับ หวังว่าพ่อพี่น้องคงสิเมตตาให้กับจ่อยโนนทองคนนี้ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อพี่น้องจงพบแต่ความสุขความเจริญ ถ้าท่านมีทุกข์ขอให้หายจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขให้มีสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความปรารถนา ร่ำรวยกันทั่วหน้า อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ จงบังเกิดแก่พ่อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับ กราบสวัสดีครับ พ้อคลิปหน้าครับ